สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวไทยที่รักทุกท่านด้วยสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มหาวชิราลงกรณบดินทรเทพพยวรางกูลพระราชทานพระบรมราชโองการให้รัฐมนตรีซึ่งได้รับพระกรุณาโปรดเกล้าแต่งตั้งใหม่เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายสัตย์ปฏิญาณก่อนเข้ารับหน้าที่ เมื่อวันที่ ยี่สิบ ธันวาคมที่ผ่านมาณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิต ในโอกาสนี้ผมขออัญเชิญกระแสพระราชดำรัสของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มหาวชิราลงกรณบดินทรเทพพยวรางกูลอันมีใจความสำคัญเป็นสิริมงคลแก่คณะรัฐมนตรีและปวงพระสงฆ์นิกรทุกหมู่เหล่า ผมเห็นว่าพวกเราทุกคนนะครับควรจะได้ระลึกถึงและรับใส่เกล้าใส่กระหม่อมน้อมนำไปสู่การปฏิบัติสรุปใจความได้ว่า ขอให้น้อมนำศาสตร์พระราชาแห่งองค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่เก้าโดยให้ศึกษาวิเคราะห์พระราชดำริและแนวทางพระราชทานนานาประการ ตลอดระยะเวลา เจ็ดสิบ ปีที่ผ่านมา รวมทั้งพระราชกรณียกิจที่ทรงปฏิบัติมาสำหรับประยุกต์ใช้ในการบริหารราชการแผ่นดิน การประกอบกิจการและการปฏิบัติหน้าที่ต่างๆในความรับผิดชอบ รวมทั้งยึดถือเป็นแบบอย่างที่ดีในกิจวัตรประจำวันอันจะเป็นสิริมงคลเป็นพระคุ้มครองและเป็นแสงสว่างนำทางให้แก่ปวงชนชาวไทยทุกคนตลอดไป เพื่อสนองพระราชปณิธานและเพื่อประโยชน์สุขของประชาชนชาวไทยทั้งปวง อย่างไรก็ตามการปฏิบัติงานใดๆย่อมมีปัญหาย่อมมีอุปสรรคก็ขอให้ปรึกษากันหาข้อมูลที่ถูกต้องและปฏิบัติด้วยความรอบคอบทันการเหมาะสมกับสถานการณ์และมีเหตุมีผล ทั้งนี้ปัญหาและอุปสรรคเหล่านั้นนอกจากจะเป็นเสมือนบททดสอบบทเรียนแล้วยังจะเป็นสิ่งที่ช่วยเพิ่มความสามารถให้กับเราทุกคนด้วย ดังนั้นต้องมีความตั้งใจมีขันติมีความอดทนตลอดจนมีความ กระตือรือร้นที่จะศึกษาปัญหาและแก้ไขให้รอบคอบ ก็จะได้ผลต่อประเทศและเป็นบุญเป็นกุศลกับตนเองด้วยนะครับ ศาสตร์พระราชาถือว่าเป็นตำราแห่งชีวิตเพราะบันทึกจากประสบการณ์จากการทรงงาน ที่ทำให้ประเทศไทยสามารถผ่านวิกฤตการณ์ต่างๆมาได้ทุกมิติ ผมขอชื่นชมสื่อทุกแขนงนะครับที่ได้นำเสนอในรูปแบบต่างๆสู่สายตาประชาชนและเยาวชนคนรุ่นใหม่ ให้รับรู้เข้าใจได้ลึกซึ้งและถ่องแท้มากยิ่งขึ้นเพื่อสามารถน้อมนำไปสู่การปฏิบัติได้เป็นอย่างดี ในส่วนของรัฐบาลได้ดำเนินงานด้านทรัพยากรธรรมชาติที่สำคัญได้แก่ป่าไม้ที่ดินแหล่งน้ำและสัตว์ป่า โดยการน้อมนำศาสตร์พระราชาที่มีหลักการครอบคลุมจากนภาผ่านภูผาสู่มหานทีไปประยุกต์ใช้อย่างจริงจัง ทั้งนี้ก็เพื่อรักษาสมดุลและสร้างความยั่งยืน ตลอดเวลาสองปีกว่าที่ผ่านมานั้นมีผลการดำเนินงานที่เป็นรูปธรรมกว่าอดีตที่ผ่านมามากพอสมควรนะครับเช่นหนึ่งด้านป่าไม้ ได้มีการจัดทำแผนยุทธศาสตร์เพิ่มพื้นที่ป่าไม้และพื้นที่สีเขียว ตั้งเป้าหมายไว้ที่ร้อยละสี่สิบของพื้นที่ประเทศในยี่สิบปีข้างหน้า ด้วยการดำเนินการมาตรการหลักได้แก่หนึ่งการป้องกันการบุกรุกพื้นที่ป่าสมบูรณ์จำนวนหนึ่งร้อยสองล้านไร่ ไม่มีการบุกรุกป่าเกิดขึ้นอีกต่อไปด้วยการมีส่วนร่วมของประชาชนในการเฝ้าระวัง สอง การบังคับใช้กฎหมายกับผู้มีอิทธิพลเพื่อทวงคืนผืนป่าและฟื้นฟูพื้นที่ป่าปัจจุบันได้มีการยึดพื้นที่ป่าคืนแล้วราว สี่จุดสาม แสนไร่ นำมาสู่การพัฒนาอย่างยั่งยืน ในการบริหารจัดการที่ดิน ซึ่งเป็นทรัพยากรธรรมชาติที่เรามีอยู่อย่างจำกัดนะครับให้เกิดความพอเพียงในอนาคต สาม การตั้งศูนย์ฟื้นฟูป่าต้นน้ำในพื้นที่วิกฤต สิบสาม จังหวัด และป้องกันการบุกรุกพื้นที่ซ้ำ สี่ การจัดตั้งพื้นที่ป่าชุมชน สี่พัน แห่ง เพื่อให้ประชาชนช่วยดูแลรักษาป่า และสามารถใช้ประโยชน์จากป่าได้อย่างเกื้อกูลกัน ได้ร่วมกันปลูกป่าหรือทำให้ประชาชนได้ร่วมในการดูแลรักษาให้อยู่รอดได้ด้วยนะครับ ห้า การส่งเสริมให้ปลูกป่าเศรษฐกิจ เพื่อใช้ประโยชน์ได้จริง ได้มีการลงทะเบียนสวนป่าผ่านระบบออนไลน์ที่สะดวกและรวดเร็วและลดปัญหาการประพฤติมิชอบและหกการแก้ไขปัญหาชุมชนในพื้นที่ป่าอนุรักษ์ราวหกล้านไร่ซึ่งเป็นปัญหายืดเยื้อมากว่า ยี่สิบ ปีนะครับด้วยการกำหนดกลุ่มและวิธีการดำเนินการตามกระบวนการทางกฎหมายที่ชัดเจนควบคู่กันไป สำคัญที่สุดนะครับประชาชนต้องเป็นหลักในการดูแลรักษาป่าปลูกป่าเพิ่มเติมและใช้ประโยชน์ได้อย่างพอเพียงนะครับ สอง ด้านการจัดการที่ดินสำหรับเกษตรกรและผู้ที่มีรายได้น้อยในการส่งเสริมและพัฒนาอาชีพ โดยได้จัดทำร่างกฎหมายที่เกี่ยวข้องและกำหนดพื้นที่เป้าหมาย ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ จำนวน สี่แสน กว่าไร่ใน ห้าสิบสอง จังหวัดก็ขอให้ รวมกลุ่มกันได้ด้วยนะครับ สาม ด้านทรัพยากรน้ำประกอบด้วย หนึ่ง พื้นที่ในเขตชลประทาน โดยการพัฒนาระบบกระจายน้ำเพื่อเพิ่มพื้นที่เกษตรชลประทานจำนวน หนึ่งจุดสี่ ล้านไร่และเกษตรบาดาลกว่า สามแสน ไร่และ สอง พื้นที่นอกเขตชลประทานโดยการขุดลอกคูคลองหนองบึงตามธรรมชาติกว่า เจ็ดร้อย แห่ง การขุดเจาะบ่อบาดาลเพื่อการเกษตร หนึ่งพันเจ็ดร้อย บ่อ การฟื้นฟูระบบบำบัดน้ำเสีย ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกว่า หนึ่งร้อย แห่ง และการจัดตั้งกลุ่มผู้ใช้น้ำให้เป็นผู้บริหารจัดการและดูแลรักษาเองเป็นต้นนะครับเหล่านี้ต้องใช้เวลา ในการที่ต้องทำต่อไปนะครับไม่เพียงพอ และสี่การ ดูแลเรื่องสัตว์ป่านะครับผลการดำเนินงานตามมาตรการต่างๆที่มีมาตรฐานสากลและเป็นที่ยอมรับจากหน่วยงานระหว่างประเทศที่เกี่ยวข้อง จนมีผลตอบรับในเชิงบวกได้แก่ หนึ่ง กรณีของม้าน้ำประเทศไทยได้รับการถอดรายชื่อ ออกจากกระบวนการทบทวนมาตรการทางการค้าและสองกรณีของช้างประเทศไทยได้รับการเลื่อนสถานะที่ดีขึ้นเกี่ยวกับการค้างาช้างที่ผิดกฎหมายของไซเตสเป็นต้นนะครับ ด้วยองค์ความรู้จากศาสตร์พระราชาสอนให้เรารู้ว่าการพัฒนาที่ยั่งยืนนั้นนอกจากเราจะต้องดูแลรักษาสมดุลทั้งในมิติเศรษฐกิจและสังคม โดยจะต้องไม่มองข้ามมิติสิ่งแวดล้อมด้วยแล้ว สิ่งสำคัญอีกประการก็คือการสร้างความเข้มแข็งให้กับฐานรากเหมือนเสาเข็มถึงแม้ไม่มีใครมองเห็นอาจจะถูกลืมแต่ก็เป็นโครงสร้างพื้นฐานเริ่มแรกที่มีความสำคัญต่อโครงสร้างโดยรวมเป็นอย่างยิ่ง ทั้งนี้ในการสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชนซึ่งเป็นฐานรากของประเทศนั้น ในหลวงรัชกาลที่เก้าทรงกำชับว่าบทเรียนบทแรกก็คือให้ชาวบ้านเป็นครู และให้ประชาชนเป็นศูนย์กลางโดยเน้นการระเบิดจากข้างในซึ่งไม่ใช่การยัดเยียดจากภายนอกแต่เพียงอย่างเดียวนะครับ วันนี้ผมขอยกตัวอย่าง ชุมชนบ้านหัวอ่าวจังหวัดนครปฐม ซึ่งเป็นหมู่บ้านเกษตรอินทรีย์ต้นแบบ ในน้อมนำวิถีชีวิตเศรษฐกิจพอเพียง มาแก้ปัญหาร่วมกันของชุมชน จากเดิมที่ดำรงชีวิตด้วยวิถีเกษตรที่พึ่งพิงธรรมชาติแต่เพียงอย่างเดียว ปริมาณผลผลิตขึ้นอยู่กับดินฟ้าอากาศรวมทั้งโรคแมลงและศัตรูพืช ที่ผลักดันให้หันไปพึ่งพาปุ๋ยเคมียาฆ่าแมลง ซึ่งนอกจากทำให้ต้นทุนการผลิตสูงกระทบต่อรายได้ค่าใช้จ่ายในครัวเรือน และการกู้เงินนอกระบบจนบางครัวเรือนต้องขายที่ดินเพื่อปลดหนี้ ต้องเช่านาทำกิน แล้วยังส่งผลกระทบต่อสุขภาพโรคร้ายคุกคามร่างกายขาดภูมิคุ้มกันอายุสั้นลงและทรัพยากรดินเสื่อมแหล่งน้ำและอากาศเป็นพิษ แต่ภายหลังจากการรวมกลุ่มกันเองของชาวชุมชนจากกลุ่มเล็กๆขยายเป็นกลุ่มใหญ่ ด้วยการสนับสนุนจากกลไกประชารัฐเพิ่มเติมนะครับทำให้เกิดเป็นภาคีเครือข่ายภาคราชการภาควิชาการภาคเอกชนและภาคประชาสังคม มาร่วมกันสร้างความเข้มแข็ง เริ่มจากการปฏิเสธปุ๋ยเคมียาฆ่าแมลงและหันมาผลิตปุ๋ยชีวภาพปุ๋ยอินทรีย์ปุ๋ยไส้เดือนทั้งผลิตใช้เองและผลิตขาย นอกจากจะช่วยลดต้นทุนการผลิตนอกจากการใช้สารเคมีต่างๆแล้วยังลดค่ารักษาพยาบาลได้ถึง สองพัน ถึง สามพัน บาทต่อครัวเรือน จากนั้นได้ยกระดับความสำเร็จต่อไปในเรื่อง หนึ่ง การปรับสภาพและดูแลรักษาดิน สอง การทำบัญชีครัวเรือน สาม การเชื่อมโยงเครือข่ายผู้ผลิตและผู้บริโภคสินค้าเกษตรอินทรีย์ทั้งร้านอาหารและโรงแรมเจ้าประจำ สี่ การเปิดช่องทางการตลาดใหม่เช่นการประชาสัมพันธ์เช่นตลาดนัดสุขใจและตลาดออนไลน์ ห้า การได้รับใบรับรองมาตรฐานเกษตรอินทรีย์ที่เป็นมาตรฐานสากลและ หก การจัดตั้งศูนย์เรียนรู้ ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และเกษตรทฤษฎีใหม่ตามแนวทางพ่อหลวง เพื่อให้การบริการทั้งในและนอกชุมชนประกอบไปด้วยแปลงสาธิตเกษตรอินทรีย์การเลี้ยงปลาในร่องสวนธนาคารต้นไม้โรงสีชุมชนและการปลูกมะนาวด้วยผักตบชวาแทนดินเป็นต้นนะครับ ทั้งนี้ปัจจัยสู่ความสำเร็จดังกล่าว ประกอบไปด้วย หนึ่ง วิสัยทัศน์และการเป็นแบบอย่างที่ดีของผู้นำแกนนำกรรมการหมู่บ้าน สอง ความร่วมแรงร่วมใจและความมุ่งมั่นรับผิดชอบในหน้าที่และบทบาทของแต่ละคน สาม เวทีประชาคมที่เข้มแข็งเน้นการมีส่วนร่วมรับฟังและแลกเปลี่ยนความคิดเห็น มุ่งให้การช่วยเหลือและร่วมแก้ปัญหา รวมทั้งความมีวินัยและเคร่งครัดในกฎกติกาของหมู่บ้าน และ สี่ การใช้กิจกรรมเป็นเครื่องมือในการสานความสัมพันธ์สมาชิกหมู่บ้านทุกกลุ่มทุกเพศทุกวัยเข้าด้วยกันเหล่านี้เป็นต้น จากตัวอย่างชุมชนต้นแบบเกษตรอินทรีย์วิถีพอเพียงนี้ มีคุณสมบัติสำคัญของชาวบ้านหัวอ่าวก็คือความใฝ่รู้ นิยมการแสวงหาความรู้และการพัฒนาตนเองด้วยการอ่านทั้งจากหนังสือและสื่อโซเชียลที่เป็นประโยชน์ ช่วยเพิ่มแนวคิดรับฟังโต้ตอบเสนอความคิดเห็นไม่ใช่ฟังแต่คนอื่นอย่างเดียว แล้วไม่มีภูมิความรู้เป็นของตนเองเลยนะครับมันก็ไม่เกิดการสื่อสารสองทางดังนั้นผมอยากสนับสนุนให้คนไทยทุกคนรักการอ่านอันเป็นพื้นฐานในการสร้างแนวคิดเป็นคนมีเหตุมีผล ใช้สติปัญญาในการแก้ไขปัญหาของตนเองให้รู้ล่วง เกิดความร่วมมือกับรัฐบาลในการที่จะร่วมมือแก้ไขปัญหาให้กับประเทศในที่สุดนะครับ วันนี้นั้นผมอยากจะแนะนำหนังสือ ชื่อคุณธรรมจริยธรรมกับศีลธรรมจากมุมมองของปรัชญาของศาสตราจารย์ดร.ธินพันธ์นาคตะซึ่งกล่าวถึงความรู้จักผิดชอบชั่วดีของคน และการอยู่ร่วมกันในสังคมอย่างเป็นปกติสุขไม่ว่าจะยุคสมัยใดไม่ว่าจะเชื้อชาติศาสนาใด ล้วนมีที่มาที่ไปมีเหตุมีผลในตัวเอง ในช่วงท้าย ของหนังสือก็ได้กล่าวถึงจรรยาบรรณในอาชีพต่างๆของไทยทั้งนักการเมืองข้าราชการศาลตำรวจแพทย์ สื่อมวลชนครูอาจารย์ นะครับซึ่งต่างก็มีบทบาทมีหน้าที่ที่สำคัญ และส่งผลกระทบต่อสังคมทั้งสิ้น อย่างไรก็ตามการดำรงตนให้อยู่ในกรอบในกฎเกณฑ์ของทุกคนทุกฝ่าย ย่อมช่วยให้สังคมมีแต่ความสุขความเจริญร่วมกัน หากเราไม่อยู่ในครรลองที่ถูกต้องไม่เห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวมหรือละเมิดสิทธิผู้อื่นแล้วก็ย่อมจะมีบทลงโทษกำกับไว้เสมอ โดยทุกคนในสังคมนั้นๆต่างก็ต้องอยู่ภายใต้กฎเกณฑ์เดียวกันทั้งสิ้น ลองหาอ่านดูนะครับ เราจะได้เป็นประเทศที่มีประชาธิปไตยที่สมบูรณ์โดยมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขได้อย่างยั่งยืนสันติและสงบสุขได้ในอนาคต พี่น้องประชาชนทุกท่านครับสิ่งที่ผมอยากจะฝากไว้ในวันนี้ก็คือการพัฒนาตนเอง ไปสู่คนที่มีหลักการและเหตุผล ใช้สติปัญญาในการคิดวิเคราะห์ใคร่ครวญ รู้จักแยกแยะจากกระบวนความคิดของตนเอง แยกให้เป็นกลุ่มความคิดต่างๆ เช่นสิ่งนี้ ทำแล้วจะเกิดเป็นประโยชน์เพื่อใครเพื่อตนเองหรือเพื่อคนอื่นหรือเพื่อทั้งสองอย่าง เราน่าจะมีส่วนร่วมอย่างไรบ้างนะครับอย่างน้อยก็พยายามฟังในเรื่องที่ไม่ใช่เรื่องของตนเองบ้าง จะได้รู้ความเป็นมาเป็นไปของสถานการณ์รอบตัวในปัจจุบัน ซึ่งถูกโอมล้อมด้วยข้อมูลที่ดีถูกต้องและไม่ดีไม่ถูกต้องถูกบิดเบือน ใครหลายคนอาจตัดสินใจไม่ได้นะครับหรือตัดสินใจบนความยากลำบาก เพราะข้อมูลที่ไม่ครบถ้วนไม่รอบด้าน จนคนเหล่านั้นอาจต้องใช้ความรู้สึกความชอบในการตกลงใจแล้วทำอะไรลงไปนะครับหากถูกชี้นำโดยคนดีๆข้อมูลถูกต้องทุกอย่างก็จะเป็นคุณ แต่หากถูกชี้นำด้วยคนไม่ดีมีเจตนาที่ไม่บริสุทธิ์กอบกับมีวาระซ่อนเร้นแล้ว ก็จะนำไปทางเสื่อมนะครับเสียโอกาสสำหรับตนเองและส่วนรวมได้ วันนี้เราต้องช่วยกันคิดพิจารณาว่าประเทศไทยของเรานั้น กำลังติดกับดักอะไรบ้างและด้วยเหตุผลใดนะครับเช่นหนึ่งความเคยชินการไม่เคารพกฎหมายความไม่ชอบอยู่ในกฎระเบียบของสังคม การที่ชอบทำอะไรที่มักง่ายสบายๆเป็นพวกสะดวกนิยม เช่นขับรถสวนเลน ข้ามถนนใต้สะพานลอยจอดซื้อของในพื้นที่ห้ามจอดเหล่านี้เป็นต้นนะครับมีอีกหลายอย่าง สิ่งเหล่านี้นำไปสู่ปัญหาการจราจรอุบัติเหตุ ความเห็นแก่ตัวของคนบางคน ซึ่งอาจส่งผลเสียต่อคนอีกหลายคนรวมทั้งเป็นทุกอย่างที่ไม่ดีให้กับลูกหลานที่อยู่โดยรอบด้วยข้างๆนะครับ สองการทำความผิดโดยเลือกที่จะทำเพื่อแลกกับผลประโยชน์ส่วนตนและความสะดวกรวดเร็วเป็นต้นเช่น การยอมจ่ายเงินให้กับเจ้าหน้าที่ฉ้อฉลเพื่อการอำนวยความสะดวกหรือให้ค่าตอบแทนให้กับผู้ที่เรียกรับผลประโยชน์ในลักษณะสมยอมแล้วก็มาพูดให้ร้ายระบบนะครับให้ร้ายประเทศมันยังคงมีอยู่แบบนี้ผมก็อยากจะถามว่าแล้วเราไปให้เขาทำไม นะ ก็จะต้องมาร้องทุกข์ร้องเรียนแจ้งความเอาผิดนะครับเพราะนั้นถ้าเรายังให้เขาอยู่แล้วเรามาพูดมันก็ไม่เกิดประโยชน์อะไรทั้งสิ้นก็ขอให้มาร้องทุกข์ร้องเรียนนะครับเราต้องเคารพตนเองเคารพกติกา รู้จักรอรู้จักอดทนซะบ้างนะครับไม่งั้นเราก็โวยวายโทษแต่คนอื่นล่ำไป แต่พอตนเองได้รับประโยชน์ก็เงียบเฉยนะครับ สามพื้นฐานความรู้การเรียนรู้ที่ไม่เท่าเทียมกัน โดยการขาดโอกาสหรือเคยมีโอกาสแต่ก็ไม่ใส่ใจ หรือไม่รู้จักแสวงหาทั้งที่ความรู้ก็มีรอบตัวนะครับอย่างที่ผมบอกไปแล้วควรรับฟังคนอื่นเขาบ้าง นะทั้งจากการศึกษาในห้องเรียนนอกห้องเรียน ในบ้านวัดโรงเรียนชุมชนต่างๆเหล่านั้นนะครับ จากการอ่านหนังสือทั่วไปหนังสือพิมพ์การดูโทรทัศน์การฟังวิทยุจากอินเทอร์เน็ตจากสื่อออนไลน์เป็นต้นนะครับโดยเลือกเสพความรู้จากสื่อที่เชื่อถือได้ และแหล่งข้อมูลทางราชการที่เป็นกลางรวมทั้งการตรวจสอบเพื่อยืนยันความถูกต้องจากหลายๆแหล่ง ก็จะทำให้เกิดปัญญาโดยเฉพาะในเรื่องที่สำคัญส่งผลกระทบโดยตรงต่อตนเองและประเทศชาติ ถ้าพวกเราไม่สามารถทำได้ตามนี้แล้วมันก็จะเป็นการยากนะครับที่จะพัฒนาตนเองรวมทั้งยากที่จะทำความเข้าใจกันแล้วกลับนำไปสู่ความขัดแย้งไม่ฟังกันนะครับผลประโยชน์ที่ควรจะได้รับก็ไม่ได้รับเพราะไม่ได้ฟังนะครับสี่สมาธิไม่เท่ากันบางคนสั้นบางคนยาวบางคนมากบ้างน้อยบ้างแตกต่างกันไปที่แย่ไปกว่านั้นก็คือว่าถ้าไม่ใช่เรื่องของตนเองก็ไม่สนใจไม่ตั้งใจฟังไม่รับฟังก็เลยไม่รับรู้ว่าอะไรมันคืออะไรในวันนี้นะครับในอดีตปัจจุบันและอนาคต สิ่งใดที่เป็นเรื่องส่วนตัวเรื่องส่วนรวม ประชาธิปไตยที่ถูกต้องคืออะไร ถ้าเรายังไม่รู้เรื่องเหล่านี้ลึกซึ้งถ่องแท้ จะทำให้เราติดกับดักประชาธิปไตยเหมือนทุกวันนี้นะครับยังมีการถกเถียงกันไม่สิ้นสุดนะครับที่ยังคงวนเวียน แล้วก็เข้าใจแต่เพียงว่าประชาธิปไตยก็คือการเลือกตั้งเป็นหลักมีหลายอย่างนะครับประกอบกัน เมื่อมีรัฐบาลแล้วก็จะเรียกร้องขอความช่วยเหลือทวงสัญญาจากการหาเสียง หรือสัญญาว่าจะให้โดยไม่ยอมสร้างความเข้มแข็งให้กับตนเองชุมชนและสังคมมันก็จะเป็นช่องทางให้กับนักธุรกิจการเมือง เข้ามาลงทุนนะครับผมหมายความถึงว่าที่ไม่ดีนะครับ อาจจะเข้ามาได้จากการเลือกตั้ง และมีการกอบโกยผลกำไรในอำนาจหน้าที่เป็นความบกพร่อง ที่ผมพยายามให้สติกับสังคมไทยในวันนี้และตลอดมานะครับเพื่อให้คนไทยรู้จักพัฒนาตนเองและพัฒนาประชาธิปไตยที่เหมาะสมกับสังคมไทยร่วมกันนะครับ เราลองช่วยกันพิจารณาหาความแตกต่างในทางที่ดีระหว่างวันนี้กับอดีตที่ผ่านมานะครับว่ามีอะไรดีขึ้นมาบ้างอาจจะมีบางอย่างมากบ้างน้อยบ้าง หรือกำลังเริ่มต้นเช่น หนึ่ง การพัฒนารถไฟไทยซึ่งซบเซามานาน หกสิบ ปีที่ผ่านมาไม่ได้มีการสร้างเส้นทางเพิ่มเติมและ สี่สิบ ปีที่ผ่านมาไม่มีการลงทุนใหม่ๆรัฐบาลนี้ได้เดินหน้าจัดซื้อจัดจ้างขบวนรถด่วนหนึ่งร้อยสิบห้าคันได้สำเร็จถูกกว่าวงเงินที่กำหนดไว้กว่าสามร้อยล้านบาท โดยทราบว่าขณะนี้รถไฟชั้นหนึ่งสายเหนือ รุ่นใหม่นะครับมีการจองตั๋วล่วงหน้าเต็มแล้วหกเดือน ปัจจุบันรัฐบาลได้ปรับปรุงรถไฟชั้นสามจำนวนยี่สิบคัน และจะทยอยทำให้ครบหนึ่งร้อยสี่สิบแปดคัน เพื่อจะยกระดับคุณภาพการให้บริการให้มีความสะดวกสบายสะอาดปลอดภัยแก่ประชาชนผู้มีรายน้อยในทุกเส้นทางนะครับในการที่จะเข้าถึงการบริการระบบขนส่งสาธารณะที่ดีมีคุณภาพลดความเหลื่อมล้ำในสังคมและเป็นการพัฒนาความเป็นอยู่ให้ดีขึ้นตามนโยบายของรัฐบาลในปัจจุบัน สิ่งที่กำลังเดินหน้าต่อไปก็คือ หนึ่ง การพัฒนาทางคู่ให้ครบ สองพันห้าร้อย กว่ากิโลเมตรคือสวนไปมาได้นะครับเพื่อจะเพิ่มสัดส่วนทางคู่เป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ มันจะทำให้สะดวกรวดเร็วขึ้นนะครับไม่ต้องไปรอเวลา นะรถสวนกัน สอง การแก้ปัญหาจุดตัดรถไฟพันกว่าแห่งทั่วประเทศ โดยสะพานข้ามอุโมงค์ทางลอดและการติดตั้งสัญญาณไฟซึ่งวันนี้ก็มีเส้นทางที่เรียกว่านอกกฎหมายตัดเพิ่มเติมนะครับด้วยความเคยชินอยู่หลายหลายเส้นทางเหมือนกันนะทำให้เกิดอันตรายต่ออุบัติเหตุที่เกิดกับระหว่างรถไฟกับรถยนต์นะครับ และสามโครงการพัฒนารถไฟความเร็วสูงสี่เส้นทาง ที่เชื่อมเมืองกรุงเทพกับเมืองเศรษฐกิจหลักสี่ภาคและจะเชื่อมต่อไปยังประเทศเพื่อนบ้านและภูมิภาคต่างๆทั่วโลกอย่างที่คนทราบไปอยู่แล้วนะครับไม่ใช่เรื่องง่ายนะมันต้องมีการพูดคุยเจรจาหารือกันมากมายนะครับจนกว่าจะได้ข้อยุติที่เป็นผลประโยชน์กับชาติให้มากที่สุด สอง รัฐบาลนี้ให้ความสำคัญกับการแก้ปัญหาของพี่น้องแรงงานไทย โดยได้จัดตั้งศูนย์บริหารจัดหางานเพื่อคนไทยแล้ว สี่สิบสี่ ศูนย์ และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ จะตั้งเพิ่มเติมอีก สี่สิบสาม ศูนย์ รวมเป็น แปดสิบเจ็ด ศูนย์ ให้ครอบคลุมทุกจังหวัดทั่วประเทศ โดยใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัยเปิดช่องทางการสมัครงานได้ทุกที่ทุกเวลาทั้งทางอินเทอร์เน็ตและแอปพลิเคชันบนมือถือ รวมทั้งการพัฒนารูปแบบการให้บริการเพื่อจะช่วยลดขั้นตอนการทำงานให้สะดวกรวดเร็วขึ้น เข้าถึงง่ายขึ้นและมีการเชื่อมโยงข้อมูลระบบสารสนเทศเกี่ยวกับตำแหน่งงาน ของทั้งภาครัฐและภาคเอกชนเข้าด้วยกัน ทั้งนี้ ผลการดำเนินงานสองปีที่ผ่านมานั้นมีผู้สมัครงานกว่า หกแสน คนมีงานทำตามที่ต้องการแล้วเกือบ สี่แสน คน สร้างรายได้ราว เก้าหมื่น ล้านบาทอย่าลืมในส่วนที่จะต้องมีการพัฒนาตนเองนะครับมีศูนย์การพัฒนาฝีมือแรงงานอยู่ทั่วไปนั้นใครก็ตามที่จบในเอ่อเรียนสูงๆมานะไปทำอาชีพเกี่ยวกับเรื่องเทคนิชเชียนหรือว่าเจ้าที่ระดับบนระดับสูงขอให้มีการ ไปติดต่อนะครับเพื่อขอทดสอบฝีมือแรงงานตนเองจะได้มีใบประกอบ รับรองให้เวลาไป หางานนะตามสถานที่ทำงานต่างๆมันจะได้ค่ามีค่าแรงอะไรที่มันถูกที่มันดีขึ้นกว่าเดิมนะครับมากขึ้นกว่าเดิมไม่งั้นแล้วมันก็ต้องไม่รับ ค่าแรงขั้นต่ำนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องดึงกันไปให้ขึ้นไปร่วมกันให้ได้นะครับทั้งมีฝีมือไม่มีฝีมือถ้าต่างคนต่างพัฒนาตัวเองขึ้นไปอย่างนี้และร่วมมือกับศูนย์พัฒนาฝีมือแรงงานเหล่านั้นมันก็จะมีรายได้ที่สูงขึ้นดีกว่าที่มาเรียกร้องทั้งหมดนะครับมันเป็นไปไม่ได้ สาม ภายใต้สภาวะเศรษฐกิจของโลกที่ชะลอตัวอย่างต่อเนื่อง รัฐบาลนี้นะครับได้ใช้ความพยายามในทุกมิติ นะและกลไกประชารัฐนะครับเดินหน้าตามนโยบายไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ ซึ่งทั้งคำว่าประชารัฐไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ ก็มีมีความสงสัยอะไรต่างๆมากมายแต่ผมคิดว่าถ้าคนหวังดีกับประเทศชาติน่าจะเข้าใจนะครับ เว้นเสียแต่ว่าคนเหล่านั้นไม่ต้องการจะเข้าใจนะเพราะนั้น คิดง่ายๆคือเราจะมุ่งส่งเสริมให้มีการลงทุนจากภายในประเทศนะครับเพื่อจะทำให้เกิดการสร้างงานสร้างรายได้มีการถ่ายทอดเทคโนโลยีมีการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์มีการใช้วัตถุดิบในประเทศเป็นสำคัญ สิ่งที่เราทำมาทั้งหมดนั้นส่งผลให้มีการขอรับการส่งเสริมการลงทุนในครึ่งแรกของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า มีมูลค่ากว่า สามแสนล้านบาทนะครับเพิ่มขึ้นจากช่วงเดียวกันของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ร้อยละสามร้อยสี่สิบแปด นะครับสามเท่าด้วยกันเป็นการลงทุนในสิบอุตสาหกรรมเป้าหมาย มูลค่าประมาณ หนึ่งจุดสาม แสนล้านบาทนะครับเป็นการลงทุนในเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษกว่า เจ็ดพัน ล้านบาท และเป็นการลงทุนในคลัสเตอร์ต่างๆทั่วประเทศกว่า หนึ่งจุดเจ็ด หมื่นล้านบาทเป็นต้น ซึ่งก็ล้วนเป็นการขอรับการส่งเสริมการลงทุนตามนโยบายของรัฐบาลนี้ทั้งสิ้นนะครับอย่าไปเชื่อฟังคำบิดเบือนเราก็พยายามเร่งติดตามดำเนินการนะครับหามาตรการต่างๆเพื่อจะสร้างแรงจูงใจให้มากขึ้น แต่ก็ขอให้ไว้ใจนะครับรัฐบาลจะไม่ทำอะไรให้ประเทศเสียหาย สี่ การกำหนดนโยบายบนพื้นฐานของข้อมูลทางสถิติและฐานข้อมูลที่รอบด้านทันสมัยเชื่อมโยงกันตลอดห่วงโซ่ เช่นการกำหนดแผนการผลิตและแผนการตลาดของข้าวสำหรับการบริหารจัดการ ได้กำหนดมาตรการต่างๆรองรับนะครับเพื่อป้องกันปัญหาราคาข้าวตกต่ำล้นตลาดขาดน้ำเหล่านี้เป็นต้นนะครับหลายอย่างพืชเศรษฐกิจอีกหลายตัวนะครับปีนี้ก็ถือว่าโชคดีบางอย่างก็ราคายังสูงอยู่แต่ทั้งนี้นั้นก็ขอให้ระมัดระวังเรื่องของการที่จะเพิ่มผลผลิตวันนี้ เช่นการลดพื้นที่การปลูกยางลงไปก็ทำให้ยางมีจำนวนน้อยลงนะครับเมื่อน้อยลงราคาก็สูงขึ้นความต้องการตลาดก็มากขึ้นเพราะเขารู้ว่ายางมีน้อยแต่ถ้าทุกคนยังบิดเบือนกันไปให้กลับไปปลูกกันใหม่มันก็กลับมาที่เดิมนะครับยางก็มี ปริมาณ มากขึ้นนะเรียกว่า อะไรล่ะ supply มากกว่า demand นะครับราคามันก็ตกเหมือนเดิมนี่จะไปเชื่อฟังคำบิดเบือนผมเห็นหลายคนออกมาพูดว่าเสียดายโอกาสที่ไปโค่นต้นยางไปแล้วทำไมเราต้องกลับไปที่เดิมผมไม่เข้าใจนะนั่นความคิดของใครไม่ทราบนะไปไปทบทวนดูด้วย ในสถานการณ์การปลูกข้าวปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าถึงหกสิบ นั้น มีพื้นที่คาดการรวมประมาณเจ็ดสิบล้านไร่นะครับเราแยกเป็นรอบแรกห้าสิบแปดล้านไร่ ได้ผลผลิตราวยี่สิบห้าล้านตันรอบที่สองพื้นที่เพาะปลูกสิบล้านไร่ ปลูกข้าว เก้าจุดแปด ล้านไร่ผลผลิตราวหกล้านตันที่เหลือเราปรับเปลี่ยนเป็นปลูกพืชชนิดอื่นนะครับและรอบที่สามค่าการปลูกข้าว ศูนย์จุดห้า ล้านไร่พักการปลูก ศูนย์จุดห้า ล้านไร่เพื่อปรับปรุงพื้นที่นะครับปรับปรุงดิน เราจะรณรงค์ให้ชาวนาได้มีการพักแปลงนาเพื่อจะฟื้นฟูความอุดมสมบูรณ์ของดินเป็นต้น ถึงหากทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง ได้รับทราบข้อมูลและเข้าใจ ไม่คิดแบบเดิมหรือไม่ฟังคนอื่นที่ชักจูงกลับไปที่เก่านะให้ความร่วมมือกับรัฐบาลนี้ปัญหาก็จะไม่เกิดขึ้นอีกเช่นในอดีตที่ผ่านมา ห้า การให้ความสำคัญในการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีดิจิทัลตามนโยบาย digital economy สำหรับการบริหารการแผ่นดิน การให้การบริการกับประชาชนเช่นพร้อมเพย์ในการธุรกรรมการเงินภาครัฐและ จี เอ ซี แก๊ก นะครับซึ่งเป็นศูนย์กลางแอปพลิเคชันบนมือถือภาครัฐเหล่านี้เป็นต้น ล่าสุดสำนักงานราชบัณฑิตยสภาเปิดตัวแอปพลิเคชันภาษาอาเซียน และหนังสือศัพท์ภาษาอาเซียนพร้อมปากกาอัจฉริยะ เพื่อสนับสนุนการเตรียมพร้อมและการให้ความรู้ประชาชนเกี่ยวกับภาษาและวัฒนธรรมของประเทศในกลุ่มอาเซียน และ หก การพัฒนาศักยภาพทรัพยากรมนุษย์ด้านการกีฬาของประเทศตามแนวคิดกีฬาสร้างคนคนสร้างชาตินะครับเห็นได้จากความสำเร็จก้าวแรกๆของโครงการที่สอดคล้องกับนโยบายของรัฐเช่นสายฝนรัตนภานุเด็กไทยมุสลิมจากยะลาได้แชมป์มวยปูนเสือเป็นผลผลิตจากค่ายมวยรัตนภานุของสบตที่ใช้ยุทธศาสตร์ด้านการกีฬา สนับสนุนให้เยาวชนห่างไกลยาเสพติดและป้องกันการถูกดึงไปเป็นแนวร่วมในการสร้างความรุนแรงในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ ทั้งนี้รัฐบาลมีนโยบายปฏิรูปการกีฬาในทุกมิติ เช่น หนึ่ง การจัดตั้งมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติโดยยกระดับจากสถาบันการพละศึกษา สิบเจ็ด แห่งทั่วประเทศ ซึ่งจะเริ่มที่จังหวัดชลบุรีในเดือนสิงหาคมปีหน้า และสร้างความเชื่อมโยงกับโรงเรียนกีฬา สิบสาม แห่ง ในการปูพื้นฐานอย่างเป็นระบบต่อเนื่อง ตั้งเป้าการผลิตบุคลากรทางการกีฬาให้ได้ สี่พันห้าร้อย คนต่อปี และ สอง การผลักดันแผนพัฒนาการกีฬาของประเทศระยะ ห้า ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งนอกจากจะมุ่งพัฒนาสุขภาพร่างกายและจิตใจของประชาชนคนไทยแล้ว ยังเป็นการปูพื้นฐานการพัฒนากีฬาไทยสู่สากล การที่เราจะเป็นฮับด้านการกีฬาของอาเซียนทั้งในเรื่องของนักกีฬาอาชีพและสนามแข่งขันกีฬารวมทั้งรองรับการขยายตัวอุตสาหกรรมการกีฬาที่มีอัตราการเติบโตถึง สาม เท่าของ จี ดี พี ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด มีมูลค่ากว่า แปดหมื่นหนึ่งพัน ล้านบาทอีกด้วย สิ่งตรงนี้เราอาจจะไม่เคยสังเกตนะครับหรือไม่เคยสนใจติดตามอาจจะไม่เกี่ยวข้องกับคนโน้นคนนี้บ้างต้องช่วยกันดูนะครับมันจะได้ไปเกิดความร่วมมือเพราะเป็นห่วงโซ่เดียวกันทั้งสิ้นก็ถือว่า เป็นสิ่งที่รัฐบาลนี้ต้องการให้เกิดการวิวัฒนาการที่ดีของประเทศไทยของเรานะครับที่เราเรียกว่าเตรียมการปฏิรูปไปสู่อนาคต ในขณะที่สถานการณ์จากภายนอกนั้นก็ยังคงมีพลวัตและมีการเปลี่ยนแปลงทั้งในลักษณะที่เป็นทั้งคุณและโทษ ต่อประเทศและชีวิตประจำวันของพวกเราทุกคนนะครับ ผมอยากให้พวกเราทุกคนนั้นพยายามสนใจในสิ่งที่รอบตัวทั้งใกล้และไกลตัวของเราบ้าง ก็จะทราบความเป็นเหตุเป็นผลในแนวคิดแนวปฏิบัติที่เกิดขึ้นในทุกวันนี้ เพื่อพร้อมที่จะร่วมแก้ไขปัญหาแล้วก็ก้าวไปข้างหน้าพร้อมๆกัน โดยขอให้เลิกพูดว่าธุระไม่ใช่ไม่เห็นได้ประโยชน์ เลิกเรียกร้องแต่สิทธิโดยไม่รู้จักหน้าที่เลิกปกป้องผลประโยชน์ส่วนตนโดยไม่นึกถึงประโยชน์ส่วนรวม ของประเทศชาติหรือของคนอื่นเลยนะครับประเทศชาติของเรานั้นจึงจะมีอนาคตประชาชนจึงจะมีความสุขได้อย่างทั่วถึงและยั่งยืน พี่น้องประชาชนครับ หากท่านกำลังหาของขวัญปีใหม่ เป็นสินค้าพื้นบ้านแบบไทยหรือภูมิปัญญาท้องถิ่น อยู่ในปัจจุบันผมขอแนะนำงาน โอท็อป City สองพันสิบหก นะครับ ของขวัญภูมิปัญญาไทยใต้ร่มพระบารมีตั้งแต่วันที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบหก ธันวาคมศกนี้ ที่ Impact เมืองทองธานีจะมีทั้งสินค้า โอท็อป ที่ไปสู่ระดับสากลได้แก่ โอท็อป คลาสสิก โอท็อประดับ สี่ ดาวและ ห้า ดาวจากทั่วประเทศกว่า สามหมื่น รายการ โอท็อปพรีเมียมซึ่งเป็นสินค้าส่งออกต่างประเทศและ โอท็อป Best Seller ซึ่งเป็นสินค้าขายดีย้อนหลัง ห้า ปีรวมทั้งสินค้าดีจาก เจ็ดสิบหก จังหวัดมาจำหน่ายในที่เดียวกันทั้งนี้ท่านสามารถนำใบกำกับภาษีไปลดหย่อนภาษีได้ตามนโยบายช็อปช่วยชาติคราวนี้รัฐบาลกำลังนำโอท็อปชุดที่สองขึ้นจำหน่ายบนเครื่องบินอีกด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ ผมอยากฝากเกร็ดความรู้การดูแลสุขภาพช่วงหน้าฤดูหนาวนี้โดยพี่น้องประชาชนสามารถจะดูแลความอบอุ่นของร่างกาย ได้จาก หนึ่ง การรับประทานอาหารที่ปรุงเสร็จใหม่ๆ สอง การกินดื่มผลิตภัณฑ์จากพืชสมุนไพรไทย ที่มีรสเผ็ดร้อนเช่นพริกขิงข่าตะไคร้มะกรูด กะเพราโหระพาแมงลักผักชีกระเทียมหอมแดง เหล่านี้เป็นต้นนะครับจะช่วยเพิ่มการไหลเวียนโลหิตและช่วยให้อาการหนาวชาบริเวณปลายมือและปลายเท้าลดลง สาม การรับประทานผักผลไม้สมุนไพรรสเปรี้ยวเช่นมะนาวใบชะมวงยอดผักติ้วสับปะรดมะขามป้อมมะแว้งต้นมะแว้งเครือที่มีสรรพคุณช่วยขับเสมหะบรรเทาอาการไอทำให้ชุ่มคอขอให้ศึกษาวิทยาอย่างระมัดระวังนะครับเอาไปประกอบอาหารเอาไปรับประทานที่มี คุณสมบัติที่ตรวจสอบผ่านอย.มาแล้วนะครับจะมีฉลากอยู่ติดที่ขวด ก็ทำคำแนะนำตามนั้นใช้ตามนั้นนะครับนอกจากนั้นแล้วเราจะต้องรับประทานอาหารที่เป็นประโยชน์ครบห้าหมู่มีการออกกำลังกายพักผ่อนให้เพียงพอที่สำคัญก็คือการรักษาความอุ่นของร่างกายสวมเสื้อกันหนาวเสื้อผ้าหนาๆห่มผ้านะครับหรือใช้กระเป๋าน้ำร้อนช่วยเพิ่มความอุ่นให้ร่างกาย ไม่ไปหาวิธีการอื่นเช่นดื่มเหล้าแก้หนาวแล้วก็แข็งตายนะครับมันรับประทานมากเกินไปด้วยนะครับร่างกายก็ไม่แข็งแรงอยู่เพราะอาจจะเสี่ยงหัวโรค เพราะมีความเสี่ยงกับโรคหัวใจวายเสียชีวิตได้นะครับเราเห็นเป็นตัวอย่างหลายปีมาตลอดมา รวมทั้งให้ระมัดระวังการก่อไฟผิงไฟนะครับโดยไม่จำเป็น อย่าให้เกิดอุบัติเหตุนะครับเป็นอันตรายต่อชีวิตและทรัพย์สินของตนเองและก็ผู้อื่นนะครับด้วยความห่วงใยขอขอบคุณนะครับขอให้ทุกคนมีความสุขในวันหยุดสุดสัปดาห์สวัสดีครับ